ท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขอยู่ที่จอมเทียนบีชพัทยาไทยแลนด์ ยามที่ความเงียบ
Spatial Profondo
โอบล้อมโลกและมหาสมุทรทอดตัวยาวออกไปเหมือนไร้จุดสิ้นสุด
P K dua sembilan Project Producer.
หัวใจผมก็เหมือนจะได้กลับบ้าน กลับไปหาจังหวะดั้งเดิมที่วิญญาณเคยเต้นพริ้วไหวร่วมกับจักรวาล ก่อนที่เราจะมีชื่อ มีร่าง มีประวัติชีวิตของมนุษย์คนหนึ่ง ผมตื่นมาค่อนรุ่ง เพียงเพื่อมานั่งนิ่งๆท่ามกลางความสงัดของฟ้าค่ำ
P K dua sembilan
ก่อนรุ่งสางจะมาเยือน
Project.
เสียงทะเลกระซิบเหมือนบทสวดเก่าแก่ที่โลกยังคงท่องซ้ำให้ผู้ตื่นรู้ได้ฟัง และผมก็แหงนหน้าขึ้นมอง กาแล็กซี่อันไกลโพ้น แสงที่เดินทางมาหลายปี มาถึงม่านตาของมนุษย์ตัวเล็กๆ แต่กลับสั่นสะเทือนเข้าไปถึงแก่นกลางของจิตวิญญาณ กาละและหมู่ดาวนั้นยาวไกล แต่ความรู้สึกกลับใกล้อย่างประหลาดลึก ราวกับใจของผม จำได้ว่าเคยเคลื่อนตัวอยู่ในความเวิ้งว้าง อันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ จำได้ถึงการเดินทางอันยาวนานของวิญญาณ จำได้ถึงบ้านเกิดอันไร้รูปลักษณ์ของมิติที่ลึกกว่าเวลา คืนนี้ลมหนาวมาแรงราวกับพลังจากฟากฟ้าที่กวาดผ่านผืนโลก มันพัดผ่านขุนเขามหาสมุทรและร่างกายของผม หยาดน้ำค้างพร่างพรายรอรับแสงแรกของตะวัน เหมือนกำลังทำพิธีต้อนรับความหวังบทใหม่อย่างเงียบสงบ ผมสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ปล่อยให้ความเย็นสัมผัส ความร้อนที่ซ่อนอยู่ในทรวงอก กระชับแจ็คเก็ตเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น แต่วิญญาณกลับอบอุ่นด้วยเหตุผลอีกอย่าง เพราะบางสิ่งภายในกำลังตื่น กำลังขยายตัวออกกว้าง กว้างกว่าโลก สูงกว่าเมฆ และเก่าแก่กว่าทุกเรื่องราวที่ผมเคยผ่าน ยิ่งผมนั่งนิ่งเท่าไหร่ ความจริงก็ยิ่งก่อตัวชัดขึ้น ชีวิตไม่ใช่เพียงช่วงเวลาระหว่างเกิดกับตาย ชีวิตไม่ใช่แค่การดิ้นรนตามเกมของสังคม ชีวิตไม่ใช่แค่เป้าหมายที่เราวิ่งหาอย่างบ้าคลั่ง ชีวิตคือปรากฏการณ์ของจิตวิญญาณที่กำลังเรียนรู้จะหายใจในมิติที่มีทั้งร่างกาย เวลา และความเปราะบาง คือการเดินทางของแสงที่ยอมลงมาอยู่ในเปลือกโลกเพื่อจะได้รู้สึกอย่างลึกซึ้งและรักอย่างแท้จริง ในแบบที่ไม่มีดาวดวงไหนทำแทนได้ ผมมองแสงดาวสุดท้ายลับฟ้าและรำพึงกับตัวเองเบาๆว่าชีวิตคืออะไรกันแน่ เสียงตอบกลับไม่ใช่ถ้อยคำ แต่คือคลื่นอุ่นๆที่เอ่อล้นจากภายใน เหมือนมีบางสิ่งกำลังยิ้มอยู่ในอก และกระซิบอย่างแผ่วเบา ชีวิตคือการตื่นขึ้นที่ ที่ ที่ละลมหายใจจากการหลับไหลอันยาวนานของวิญญาณในจักรวาลอันไร้ขอบเขต
Spatial Profondo P K dua sembilan
คืนหนึ่ง ริมทะเลจึงไม่ได้เป็นเพียง
Project Production.
ค่ำคืนธรรมดา แต่คือประตูที่เปิดออกสู่สัจธรรมที่พึมพำว่า เรา มิได้มาเพื่อ อยู่เพียงชั่วชีวิต แต่เพื่อรำลึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของหมู่ดาวและหมู่ดาวก็เป็นส่วนหนึ่งของเรา เสมอ และในห้วงวินาทีสุดท้ายก่อนที่ฟ้าจะเปลี่ยนสีผมนั่งฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่ง เสียงเดียวเหมือนจะดังมาจากทั้งโลก และจากข้างในตัวผมเองพร้อมกันราวกับธรรมชาติทั้งหมดกำลังหายใจเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจผม แสงแรกของอรุณรุ่งค่อยๆซึมขึ้นจากเส้นขอบฟ้า ปลุกสีทองให้ฟื้นขึ้นจากความมืดมิด ละอองหมอกยกตัว รำไหวเบาเหมือนผืนโลกกำลังสวดมนต์
Special Perform P K dua sembilan Project
ผมรู้ทันทีว่าความลับของชีวิตกำลังค่อยๆเปิดออกอย่างอ่อนโยนกว่าที่ผมคาดคิด
Prolosa.
ขณะที่ ดาวดวงสุดท้ายค่อยๆเลือน ผมกลับรู้สึกถึงการปรากฏตัวของบางสิ่ง ไม่ใช่ดาวที่ดับหาย แต่คือความเข้าใจใหม่ที่ลุกวาบขึ้นภายใน เหมือนเปลวไฟเล็กๆที่ถูกจุดขึ้นกลางอก
P K dua sembilan
ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยู่ตรงนี้คนเดียว
Project.
เหมือนทุกสรรพสิ่งทะเลภูเขา ฟ้า ดาว กำลังกางแขนรับผมคืนเข้าสู่อ้อมกอดใหญ่ ที่ผมเคยจากมานานแล้ว หัวใจก็พูดกับผมอย่างแผ่วเบาราวกับเสียงที่เคยเงียบหายมาตลอดชีวิตเจ้ามนุษย์ตัวเล็กเอ้ย เจ้าไม่ได้หลงทาง เจ้ากำลังตื่นขึ้นและกลับบ้านของเจ้าคือทุกที่ที่เจ้ามองเห็นด้วยหัวใจ จู่ๆน้ำตาผมก็ไหล ไม่ใช่เพราะความเศร้านะ แต่เพราะหัวใจเข้าใจโลกในแบบที่ภาษาพูดไม่อาจบรรยาย ผมเห็นค่าของลมหายใจธรรมดา เห็นความอัศจรรย์ของการได้อยู่ในร่างมนุษย์ เห็นความงามของการได้รู้สึกทั้งเจ็บทั้งสุขทั้งทั้งเต็ม และในห้วงนาทีที่ตะวันพันพ้นเส้นทะเล ผมตระหนักชัดว่าชีวิตไม่ต้องการอะไรให้เรายิ่งใหญ่ ชีวิตเพียงต้องการให้เราตื่น และกลับมารู้ว่าเราเป็นแสง เราเคยเป็นแสงของจักรวาลมาก่อน แล้วก็ยังเป็นอยู่ในทุกลมหายใจ ผมหันมามองท้องฟ้าเป็นครั้งสุดท้าย ยิ้มให้กับความจริงอันเงียบเรียบง่ายที่เพิ่งค้นพบ เรา มาเกิด เพื่อจำสิ่งที่เราลืม แล้วกลับบ้านด้วยหัวใจที่ตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เช้านั้น โลกทั้งใบดูเหมือนจะยิ้มกลับมาให้ผม และผมก็รู้แล้วว่าการเดินทางของวิญญาณเพิ่งเริ่มต้นใหม่อย่างงดงามที่สุด แสงจาก สองจุดเจ็ดสาม ล้านปีแสงยังคงมาถึงเรา แทงกูลัม กาแล็กซี่ เอ็ม สามสิบสาม อีกหนึ่งกาแล็กซี่เพื่อนบ้านของทางช้างเผือกเราที่อยู่ในกลุ่มดาวสามเหลี่ยม มีระยะห่างจากโลกประมาณ สองจุดเจ็ดสาม ล้านปีแสงประมาณประกอบด้วยดาวฤกษ์ประมาณ สี่หมื่น ล้านดวง แฮชแท็ก สถิตธรรมเพ็ญสุข ครูและโค้ชทางจิตวิญญาณระดับโลก